ค่ะนอกจากความพยายามในการหาทางช่วยเหลือเยียวยากันเองในเบื้องต้นของเครือข่ายเกษตรกรและประชาชนนะคะ นโยบายป้องกันฟื้นฟูและเตรียมรับมือผลกระทบจากภัยพิบัติ โดยเฉพาะภาคการเกษตร ทั้งเรื่องการแจ้งเตือน ซักซ้อมแผนตลอดจนการฟื้นฟูหลังจากน้ำลด อันนี้ค่ะ เป็นโจทย์ที่สำคัญและเป็นโจทย์ที่แฟงจะชวนขยายวันนี้นะคะ แฟงได้พูดคุยกับคุณประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์ค่ะ ท่านเป็นประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อที่จะเจาะลึกว่าอะไรคือเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องทำในสถานการณ์นี้ค่ะ
ความเสียหายลุ่มน้ำภาคกลางนะครับก็เสียหายอยู่นะครับ แต่ว่า ปีนี้นะครับรัฐบาลตั้งรับได้ดีกว่าปี 54 นะครับลุ่มน้ำที่นาภาคกลางเนี่ยปกติเนี่ยก็จะเป็นแก้มลิงนะครับไว้เก็บน้ำนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมในตัวเมือง ปี 54 เนี่ยไม่ได้เตรียมตั้งรับไปเลย นะครับข้าวเสียหายหมดเลย แต่ปีนี้นะครับทราบว่ารัฐบาลเนี่ยเตรียมการ นะครับส่งข่าวมีข้อมูลไปถึงพี่น้องชาวนาให้เตรียมเก็บเกี่ยวก่อนมีการเตรียมความพร้อมในการส่งข่าวอันนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลในส่วนนี้นะครับทำให้พี่น้องชาวนาภาคกลางเนี่ยถึงแม้จะเสียหายเนี่ยแต่ว่าหลายส่วนเนี่ยนะครับก็บรรเทาได้มีการเก็บเกี่ยวก่อนที่ จะผันน้ำเข้าไปใน ที่นาเพื่อจะเป็นแก้มลิง นะครับเนี่ยเรื่องแก้มลิงเนี่ยพวกเรารับได้แต่ตั้งแต่ปี
ค่ะ
54 นะครับพวกเราก็ส่งข่าวเป็นรัฐบาลตลอดเวลาว่าสมควรที่จะมีแผนการในการที่พี่น้องชาวนาเนี่ยลดความเสียหายได้มีการเตรียมความพร้อมในการเก็บเกี่ยวพืชผลนาสินเนี่ยก่อนที่จะปล่อยน้ำเข้ามาในทุ่งในทุ่ง นะครับภาค ลุ่มน้ำภาคกลางนะครับก็ถือว่าตั้งรับได้ดีอยู่ นะครับภาคเหนือเนี่ยก็เสียหายแต่ไม่มากนักเพราะท่วมขังไม่นาน อีสานเนี่ยเสียหายหนักที่สุด นะครับเพราะน้ำท่วมแช่ขังนานมาก ข้าวกับกล้าในนาพืชผลอาสินนะครับเน่าเสียหายหมด นะครับปศุสัตว์เองเนี่ยก็เสียหายจำนวนใหญ่เลยคิดว่าเวลานี้น่าจะสำรวจยังไม่ครอบคลุม นะครับน่าจะใช้เวลามากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีฟาร์มสุกรฟาร์มไก่ฟาร์มวัวฟาร์มควายทั้งหลาย นะครับก็น่าที่จะยังไม่รู้ว่าจะล้มหายตายจากไปเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนใหญ่อยู่ นะครับก็ถือว่าภาคอีสานเสียหายหนักมาก
ค่ะ
นะครับภาคเหนือเนี่ยรองลงมาภาคกลางก็เสียหายนะครับแต่ว่าภาคกลางเนี่ยน่าจะมีการตั้งรับที่ดี กว่าปี 54 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องขอบคุณที่นี้ประเด็นก็คือ ภาคอีสานเนี่ยนะครับหากว่ามี การเตรียมแผนในการตั้งรับที่ดีกว่านี้ นะครับ มีการแจ้งข่าวถึงชาวนาเตือนภัยชาวนาก่อน นะครับก็จะอาจจะมีการลดความเสียหายได้เพื่อผลนาสินเนี่ยก็จะเสียหายน้อยลงมากกว่านี้ นะครับ ก็เรื่องฟาร์มปศุสัตว์ นะครับปัญหาใหญ่มากก็คือพืชอาหารสัตว์ ไม่มี นะครับไม่พอนะครับก็จะไม่เดือดร้อนกันพอสมควรกับเวลานี้ครับ
ค่ะจุดตัดอะไรที่ทำให้การเตือนภัยมันไม่เท่ากันทั้งๆที่ภาพใหญ่การบริหารจัดการก็มาจากส่วนกลางนะคะ
ผมเข้าใจว่าข้อมูลเรื่องการรวมศูนย์อำนาจ นะครับน่า จะกระจายลงมาถึงพี่น้องประชาชนได้ค่อนข้างจะช้า นะครับ ต้องน่าที่จะต้องมาปรับกระบวนการเนี่ย ระบบเรื่องการแจ้งเตือนภัยที่กระชับและก็เร็วกว่านี้ นะครับให้มีเวลายาวนานกว่านี้ที่จริงอ่ะ เรื่องปรากฏการณ์เรนิญาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องพายุโนรูนะครับ เราน่าจะรู้ล่วงหน้าพอสมควร นะครับว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเยอะ นะครับ ปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ย ถ้าดูย้อนหลังไปนะครับผมทำการผลิตเกษตรอยู่ภาคเหนือหลายสิบปี นะครับ ในอดีตนะครับประมาณ10 ปีบวกลบครั้งหนึ่ง นะครับเรื่องน้ำแรงเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนี่แหละครับ10 ปีครั้งหนึ่งประมาณนี้ครับ10 ปี12 ปีบ้าง8 ปีบ้างนะครับนี่เราท่วมหนักมาปี54ปีนี้ก็ปี65ก็ประมาณ11 ปีครั้งหนึ่งแล้วก็ที่จริงครับปรากฏการณ์ ลานิญาหรือเอลนิโยนะครับ มีข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยสามารถจะรับรู้ได้ล่วงหน้าอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจากองค์กรโนอาของอเมริกาหรือแม้แต่ของกรมอุตุวิทยาหรือของสทนช. หรือของสสน.ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับน่าที่จะนำมาประเมินได้เพื่อจะเตรียมตั้งรับได้
ค่ะ
นะครับน่าเสียดาย ที่ภาคอีสานนะครับเรื่องการตั้งรับเนี่ยอาจจะไม่ดีพอ นะครับไม่ได้โทษใครนะครับเพียงแต่ส่งข่าวมาเพื่อจะให้น่าจะ บทเรียนเที่ยวนี้นะครับน่าจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อซักซ้อมและปรับระบบการแจ้งเตือนภัยให้เร็วกว่านี้กระชับกว่านี้แล้วที่สำคัญคือต้องมีการซักซ้อม
ค่ะ
ล่วงหน้านะครับ ถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้าว่าปีนี้ปีน้ำเยอะน้ำน่าจะท่วมบริเวณจุดไหนมั่งซึ่งน้ำท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซาก นะครับมีแผนที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงทรัพย์กระทรวงเกษตรและแม้กระทั่งของกรม บรรเทาและ ป้องกันและบรรเทาภัยครับ
ปปนะคะ ค่ะ
ข้อมูลมีหมดอยู่แล้ว นะครับสามารถเอาข้อมูลมากางเลยนะครับแล้วก็แจ้งเตือนภัยในการซักซ้อมเรื่องการคืออันดับแรกเลยชีวิตต้องไม่เสียอันที่สองเนี่ยทรัพย์สิน ก็ควรจะลดการเสียหายได้สองส่วนเนี่ยป้องกันได้อย่างเร็วเลยเพื่อผลอาสินนะครับก็จะสามารถจะลดการเสียหายลงได้เยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณประภัสคะจริงๆอย่างเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาเข้าจริงนาทีเนี้ยรัฐมีในคลังอยู่ไหมคะ
ที่จริงอ่ะรัฐมี นะครับรัฐ มีความร่วมมือกับชาวนาในการเตรียมเมล็ดพันธุ์ในศูนย์ข้าวชุมชนทั้งประเทศเยอะแยะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะครับเห็นว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับได้สั่งการเตรียมการพร้อมแล้วต้องขอบคุณท่าน ต้องอันดับแรกเลยนะครับสั่งสำรวจ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีอยู่ในคลังของศูนย์ข้าวชุมชนทั้งประเทศเลยนะครับว่ายังคงเหลือเท่าไหร่และมีเมล็ดพันธุ์ข้าวอะไรบ้างเป็นข้าวไวแสงหรือไม่ไวแสงสำรวจตัวเลยเพื่อจะเตรียมนะครับลงในพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องใช้
อืม
นะครับภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับหลังจากน้ำลดแล้วนะครับยังเพาะปลูกทันอยู่ พี่น้องชาวนาเองเนี่ยจะได้ไม่เสียปีการผลิตไปอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขายังได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยถึงแม้จะได้น้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าก็ทำให้เขาไม่เดือดร้อนมากถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องใช้งบกลางจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพื่อจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวจากเอกชนเนี่ย ผมว่าก็จำเป็นครับ
อืม
ครับจำเป็นครับผมคิดว่าคราวนี้ นะครับท่านนายกเองเนี่ยต้องลงมาเล่นเองแล้วนะครับถ้าว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณของท่าน นะครับเพื่อจะจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว หรือเมล็ดพันธุ์พืชผลผักต่างๆนะครับเพื่อจะให้พี่น้องชาวนาชาวไร่นะครับที่กำลังจะ ล้มละลายนะครับจะได้มีอาชีพต่อเนื่องได้ไม่เสียปีการผลิตไป
ชัดเจนจากภาพและสิ่งที่คุณประพัฒน์ประมวลให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ภาพของภาคอีสานกับน้ำท่วมรอบนี้เจ็บหนักที่สุด แต่การเตรียมความพร้อมรับมือยังไม่เพียงพอนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นภาคอีสานมีนัยสำคัญเพราะว่าเป็นพิกัดที่ปลูกข้าวเยอะนะคะ ถ้าเราประเมินจากภาพรวมทั้งประเทศ มีพื้นที่ทางการเกษตรสำหรับการปลูกข้าว 63 ล้านไร่ มากที่สุดอยู่ในภาคอีสานถึง 38 กว่าล้านไร่นะคะคุณผู้ชม นี่จึงเป็นความจำเป็นที่รอบนี้เราจึงต้องจับตาทั้งเรื่องการเยียวยาเฉพาะหน้า และการส่งเมล็ดพันธุ์เพื่อเป็นต้นทุนให้เกษตรกรในภาคอีสานและหลายจุดเริ่มทำการเพาะปลูกค่ะ